จังหวัดยะลาค่ะ เปิดรับบริจาคโลหิตกว่า 170 ยูนิต เพื่อที่จะจัดหาโลหิตให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้ป่วยในจังหวัดค่ะ ที่ว่าการอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาค่ะ นายวิทยศักดิ์จำเริญนุสิทธิ์นายอำเภอเมืองยะลาได้มีการเยี่ยมให้กำลังใจผู้ที่มาร่วมบริจาคโลหิตจากกิจกรรม เปิดรับบริจาคโลหิตของเหล่ากาชาดจังหวัดยะลาค่ะ ด้วยสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดยะลาเขาร่วมกันกับโรงพยาบาลทุกแห่งในพื้นที่ของจังหวัดยะลากำหนดแผนการออกบริจาคโลหิตณสถานที่ตามหน่วยงานต่างๆนะคะ ทั้งภาครัฐภาคเอกชน แล้วก็สถานศึกษา เพื่อที่จะจัดหาโลหิตให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้ป่วยในโรงพยาบาล และเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการสำรองโลหิตให้แก่ผู้ป่วยในโรคต่างๆ ที่จำเป็นจะต้องใช้โลหิตในการรักษาเป็นจำนวนมาก ที่บริเวณหอประชุมพัฒนรัฐนะคะและบรรยากาศในการที่จะรับบริจาคก็จะมีพี่น้องประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ของจังหวัดยะลารวมไปถึงพี่น้องทั่วไปค่ะเขาก็ต่างทยอยมาเข้าร่วมการบริจาคโลหิต ซึ่งคาดว่าจะได้รับโลหิตนะคะจำนวน 170 ยูนิต โดยจะมีเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนค่ะมาคอยให้การดูแลอย่างใกล้ชิดด้วย ทั้งนี้กระบวนการหลังจากที่รับบริจาคโลหิตนะคะ ก็จะมีการตรวจคัดกรองโลหิตเพื่อให้ได้มาค่ะ ซึ่งโลหิตที่มีคุณภาพมีการปั่นแยกส่วนประกอบโลหิต เพื่อนำไปใช้รักษาผู้ป่วยให้ได้โดยตรงตามอาการ และนำโลหิตและผลิตภัณฑ์โลหิตค่ะให้กับโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศค่ะ